สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผม Tony Buriram ครับผมขอบคุณ ทุกความเมตตานะครับขอบคุณทุกความรักขอบคุณทุกความเมตตาที่มีต่อบ่าว Tony Buriram นะครับผม สำหรับวิดีโอนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆนะครับแล้วก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการสมัครสมาชิกนะครับผม ผมบ่าว Tony Buriram นะครับก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่นะครับ ชื่นชอบนะครับในผลงานของการทำคลิปนะครับหรือว่าอยากเป็นกำลังใจให้บ่าว Tony Buriram ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Tony Buriram ได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาแล้วจะมีอยู่สามระดับด้วยกันนะครับคือ เอฟ ซี Tony Buriram นะครับแล้วก็ เอฟ ซี ผู้น่ารักนะครับแล้วก็ผู้มีพระคุณนะครับ <laughs> สามระดับด้วยกันนะครับก็ราคาก็แล้วแต่ทุกท่านจะเมตตานะครับผมส่วนเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะครับของในช่องเรานะครับก็สามารถพูดคุยกับบ่าว Tony Buriram นะครับได้นะครับไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดแล้วก็จะมีในเรื่องของ อ่า โปรไฟล์แนบแสดงสถานะนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการ เปิดโอกาสให้ทุกท่านนะครับได้ทักทายเข้ามาที่ Facebook ของผมนะครับ Tony Buriram นะครับชื่อเหมือนช่องเลยนะครับแล้วก็ท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องของการปลูกต้นไม้นะครับในเรื่องของแคคตัสนะครับอยากลองเอาไปเลี้ยงก็สามารถทักทายผมมาได้ผมยินดีที่จะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ลองเลี้ยงนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเลี้ยงต้นไม้ด้วยความรู้ทั้งหมดที่ผมมีนะครับอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องดนตรีนะครับเรื่องของเกษตรเรื่องของแคคตัสเรื่องของการทำมาหากินร้องรำทำเพลงหรือว่ามีโอกาสนัดเจอพูดคุยกันก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ให้ความรักความเมตตากับบ่าว Tony Buriram ตลอดมานะครับยังไงก็ขอฝากช่อง Tony Buriram ด้วยนะครับอย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์แจ้งไปยังเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนนะครับเพื่อให้ ทุกคนได้รู้จักกับบ่าว Tony Buriram มากขึ้นนะครับผม ขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ บ๊ายบายเสียงหล่อด้วยสิอ่ะเฮ้ย <laughs>